สวัสดีค่ะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในเรื่องการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายค่ะ มาดูกันนะคะว่าเขียนกระจายเนี่ยจะต้องเขียนแบบไหนและมีอะไรที่เป็นส่วนประกอบบ้างนะคะ อ่ะทีนี้ก่อนจะมารู้หลักในการเขียนกระจายนะคะ ให้นักเรียนมารู้หลักและค่าของเลขโดดในหลักหน่วยและหลักสิบค่ะ จากภาพนี้นักเรียนว่าจะเห็นว่ามีอมยิ้มทั้งหมดอยู่ สิบเอ็ด อันนะคะ ถ้ามีอมยิ้ม สิบเอ็ด อัน เราจะแบ่งค่ะ แบ่งเป็น สิบ อันกับ หนึ่ง อันนะคะ สิบ นั้นก็อ่ะสิบเอ็ด นะคะ ก็จะมี สิบ หนึ่ง สิบ กับ หนึ่ง หน่วยนั่นเองค่ะ เราก็จะเขียนเป็นตัวเลขได้ดังนี้นั่นค่ะ สิบเอ็ด ใช่ไหมคะอ่ะทีนี้ครูทรายแบ่งเป็นสองสีเพื่อให้แยกชัดเจนนะคะ เลขโดดหนึ่งตัวสีฟ้าตรงนี้ อยู่ในหลักอะไรและมีค่าเท่าไหร่นะคะซึ่งเลขโดดหนึ่งเนี่ย เขาอยู่ในหลักหน่วยค่ะแล้วก็มีค่าหนึ่ง เลขโดดตัวสีชมพู นะคะอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับสิบค่ะ สังเกตนะคะตอนนี้เราเรียนตัวเลขสองตัวเลขซึ่งตัวเลขแรกตัวด้านหน้านะคะเขาจะเป็นเลขสิบตัวเลขด้านหลังนะคะก็จะมีตัวเลขเดียวเวลาเราอ่านตัวเลขนะคะก็จะอ่านว่าสิบเอ็ดซึ่งตัวเลขด้านหน้าเนี่ยสีชมพูเนี่ยนะคะเขาอยู่ในหลักสิบก็จะมีค่าเป็นสิบนั่นเองค่ะ อ่ะอีกอันนึง มีปลาทั้งหมดสิบสองตัวนะคะ เราก็แบ่งเหมือนกันค่ะแบ่งเป็นสิบตัวกับสองตัว นั่นก็คือหนึ่งสิบกับสองหน่วยนั่นเองค่ะ เราก็เขียนเป็นสิบสองนะคะ อ่ะทีนี้เขียนเป็นสิบสอง เลขหนึ่งสีฟ้า อยู่ในหลักอะไรและมีค่าเท่าไหร่นะคะ ค่ะซึ่งเลขหนึ่งอยู่ด้านหน้า มีมีอยู่ในหลักสิบนะคะก็จะมีค่าเป็นสิบนั่นเองเลขสองอยู่ด้านหลัง เขาอยู่ในหลักหน่วยนะคะมีค่าเป็นสองนั่นเอง อ่ะทีนี้นักเรียนก็สังเกตและจดจำไว้นะคะเลขตัวหน้าอยู่ในหลักอะไรแล้วตัวหลังอยู่ในหลักอะไรนะคะ อ่ะทีนี้มาดูการเขียนในรูปกระจายกันว่าจะเขียนได้แบบไหน อย่างสิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดเนี่ยก็คือหนึ่งสิบกับหนึ่งหน่วยเราจะสามารถเขียนในรูปกระจายได้เป็น สิบบวกกับหนึ่งค่ะ นี่คือสิบเอ็ดเท่ากับสิบบวกหนึ่งนั่นเลยสิบสองเหมือนกันค่ะเราก็จะเขียนสิบสองแบบนี้พอเขียนกระจายก็จะเป็นสิบบวกสองนะคะ สิบสาม ก็เป็น สิบ บวก สาม อ่า สิบสี่ เหมือนกันนะคะ สิบสี่ ก็เป็น สิบ สิบ บวก สี่ สิบห้า ก็เป็น สิบ บวก ห้า ค่ะ สิบหก ก็เช่นกันเป็น สิบ บวก หก สิบเจ็ด เป็น สิบ บวก เจ็ด สิบแปด เป็น สิบ บวก แปด สิบเก้า เป็น สิบ บวก เก้า แต่ ยี่สิบ เนี่ยค่ะ เวลาเราเขียน ยี่สิบ เราจะมี สอง กับ ศูนย์ ใช่ไหมคะ คือจะมี สอง สิบ กับ ศูนย์ หน่วย เขียนในรูปกระจายจะได้เป็น ยี่สิบ บวกกับ ศูนย์ นั่นเองค่ะ ซึ่งการเขียนกระจายเนี่ยค่ะ เป็นการเขียนจำนวนในรูปของการบวกของหลักสิบกับหลักหน่วยนั่นเองค่ะ หลักสิบคืออย่าง ยี่สิบ นะคะ หลักสิบคือเลขสอง ซึ่งมีค่า ยี่สิบ นะคะ หลักหน่วยคือเลขศูนย์ ซึ่งมีค่าเป็นศูนย์นะคะ ก็จะเขียนเป็น ยี่สิบ บวกกับศูนย์ค่ะ ทีนี้มาเปิดแบบฝึกหัดของเราในหน้าที่ หกสิบแปด กันค่ะ หน้านี้นะคะก็จะให้บอกหลักและค่าของเลขโดดจำนวนต่อไปนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง สิบห้า เราเห็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้มีหนึ่งกับห้า เราอ่านมันว่า สิบห้า นะคะ อ่ะทีนี้เขามาถามว่าเลขห้าเนี่ยค่ะ อยู่ในหลักอะไร เลขห้าตัวหลังอยู่ในหลักหน่วยค่ะ มีค่าเป็น ห้า นั่นเอง อ่ะต่อมาเลขหนึ่ง เลขหนึ่งอยู่ในหลักอะไรคะ เลขหนึ่งอยู่ตัวด้านหน้า นั่นก็คือหลักสิบ เพราะเราอ่านตัวเลขนี้ว่า สิบห้า นะคะ เลขหนึ่งก็คืออยู่ในหลักสิบ มีค่าเป็น สิบ นั่นเองค่ะ อ่ะ ข้อสอง สิบเอ็ด ค่ะ ทีนี้มันเป็นตัวเลขเดียวกัน ก็ให้เอาเลขหนึ่งตัวแรกนะคะ อยู่ในหลักหน่วย ซึ่งมีค่าเป็น หนึ่ง นั่นเองค่ะ เลขหนึ่งตัวต่อมาให้อยู่ในหลักสิบ ซึ่งมีค่าเป็น สิบ นะคะ ข้อสาม ข้อสาม สิบสี่ นะคะ เราอ่านตัวเลขนี้ว่า สิบสี่ สี่ อยู่ในหลักด้านหลังคือหลักหน่วย มีค่าเป็น สี่ ค่ะ หนึ่ง อยู่ในหลักสิบ มีค่าเป็น สิบ นะคะ อ่ะทีนี้ข้อสี่ถึงข้อแปดเนี่ย ให้นักเรียนลองทำเองนะคะ อ่ะถ้าทำกันเสร็จแล้ว มาต่อในหน้าที่ หกสิบเก้า ค่ะ หน้า หกสิบเก้า นี้นะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยค่ะ นับจำนวนรูปและวงกลมล้อมรูปให้ครบ สิบ รูปค่ะ จากนั้นเติมเลขโดดในหลักหน่วยแล้วก็หลักสิบ ในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เพื่อแสดงจำนวนรูปทั้งหมดเลย อ่ะขั้นตอนแรกเขาให้วงกลมล้อมให้ครบ สิบ ก่อน อ่ะอันนี้ก็นับให้ครบ สิบ ก่อนแล้วค่อยวงนะคะ อ่ะวงเป็น สิบ เลย อ่ะทีนี้พอจะมาเขียนในส่วนของตรงนี้นะคะ หลักสิบเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าเราวงได้หนึ่งรอบ วงได้หนึ่งครั้ง นั่นหมายความว่ามีหนึ่งสิบนะคะ ก็คือหลักหลักสิบก็คือเลขหนึ่งนั่นเอง แล้วหลักหน่วยก็คือส่วนที่อยู่ด้านนอกที่เราไม่ได้วงเขานั่นเองค่ะ ก็คือ สี่นั่นเอง ข้อสองนะคะ เหมือนกันเลยให้วงให้ครบสิบก่อนนะคะ เราก็นับไปเลยค่ะให้ครบสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ถ้าครบสิบแล้วเราเลยก็วงได้เลยค่ะ ก็จะเป็นหลักสิบก็จะเป็นเลขหนึ่ง หลักหน่วยก็คือเหลืออันเดียวอยู่ข้างนอกก็คือหนึ่งนั่นเอง อ่ะ ข้อสาม ข้อสามนะคะ พอดีครูทรายไม่ได้ทำตรงนี้ไว้ อ่ะ ข้อสาม เนื่องจากรูปตรงนี้ครบสิบเลย อ่ะ นักเรียนก็วงไปให้ครบสิบเลย เพราะเขามีสิบพอดี ทีนี้เราจะเขียนยังไงล่ะ หลักสิบเราได้ เราวงได้หนึ่งสิบใช่ไหม เราก็เขียนเลขหน่วย แต่อ่ะเลขหนึ่ง แต่หลักหน่วยมีไหมคะ มีอะไรที่หลงเหลือด้านนอกไหม ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเขียนเลขศูนย์นั่นเองค่ะ อ่ะ ข้อสี่ ข้อห้า ลงมือทำเองได้เลยนะคะ อ่ะ ถ้าเสร็จแล้วมาต่อกันในหน้าที่เจ็ดสิบค่ะ ในหน้าที่เจ็ดสิบนี้ก็มาถึงในการเขียนจำนวนในรูปกระจายแล้วค่ะ อ่ะ เขาให้เรานับดอกไม้ก่อนนะคะ แล้วก็มาเขียนในรูปกระจาย อ่ะ อย่างข้อหนึ่งนะคะ ดอกไม้นับทั้งหมดเลย อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นับได้สิบสอง เขียนจำนวนเต็มไปก่อนค่ะ คือสิบสอง ทีนี้มาเขียนในรูปกระจายก็หมายความว่า สิบบวกกับสองนั่นเอง อ่ะ ข้อสองเป็นตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะคะ ซึ่งกระถางแรกเนี่ยค่ะ สังเกตเลยนะคะ เขาจะมีอยู่สิบดอกนะคะ สิบดอกให้เรียนไปนับกระถางที่สองนะคะ สิบแล้วก็สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด มีสิบแปดดอกเขียนเป็นสิบแปดก่อนค่ะ กระจายก็คือ สิบบวกแปดนั่นเอง อ่ะ ทีนี้ อ่ะ ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า ลงมือทำเองได้เลย อ่ะ มาต่อกันอีกนะคะ ทีนี้ในหน้านี้นะคะ หน้าเจ็ดสิบเอ็ด เขากระจายตัวเลขมาให้ เขาให้นักเรียนเนี่ยค่ะ เขียนจำนวนจากรูปกระจายที่เขากำหนดมาให้เนี่ยค่ะ อ่ะ อย่างข้อหนึ่งนะคะ เป็นสิบบวกหก เราจะเขียนจำนวนรวม ก็หมายความว่าเป็นสิบหกนั่นเอง ข้อสอง สิบบวกห้า ก็คือ สิบห้า นั่นเอง ข้อสาม สิบบวกสี่ ก็คือ สิบสี่ นั่นเองนะคะ อ่ะ โอเค ทีนี้ถึงข้อสิบก็ลงมือทำเองได้เลย เสร็จแล้วต่อด้านล่างนะคะ ข้อห้าใหญ่ให้โยงเส้นจับคู่จำนวนกับรูปกระจายของจำนวนที่สัมพันธ์กันนะคะ อย่างเช่นข้อหนึ่งเนี่ย สิบห้า สิบห้า สัมพันธ์กับอะไรคะที่เป็นกระจาย สิบบวกสี่ใช่ไหม หรือสิบบวกห้า หรือสิบบวกแปด หรือว่ายี่สิบบวกศูนย์ สิบห้าก็ต้องสัมพันธ์กับสิบบวกห้านั่นเองค่ะ เราก็โยงเลย อ่ะ ข้อสอง สิบสี่ ก็ต้องสัมพันธ์กับสิบบวกสี่นั่นเองค่ะ อ่ะ งานของเราก็มีถึงหน้านี้นะคะ โอเคค่ะ อันนี้ทำต่อเองเลยนะคะ ข้อสามถึงข้อหก